สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาชมวิธีการสั่งซื้อแพ็กเกจ ที่เป็นแพ็กเกจลุ้นรางวัลของเรานะครับร้อยแรกช็อปร้อยแรกแบรนด์นะครับก่อนอื่นเลยนะครับ ทุกท่านเข้ามาที่ เอ ไอ นารวยนะครับ ตัวสีน้ำเงินหรือว่าตัวสีฟ้าๆแบบนี้นะครับ หรือว่าจะกดตามลิงก์ที่ผู้แนะนำนะครับส่งมาให้ เป็นรูปแบบนี้นะครับ ก็จะมีชื่อเราต่อท้ายหรือว่าท่านไปดึงลิงก์เป็นของตัวเองนะครับ หรือว่ากดเข้าระบบผ่านลิงก์ตัวเองก็ได้ นะครับ หน้าตาลิงก์ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ทุกท่านก็กดเข้าระบบไปได้เลย นะครับ เมื่อทุกท่านกดเข้าระบบมาแล้วนะครับ ท่านก็จะเห็นในส่วนของหน้าหลักนะครับ หน้าหลักของเรานะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มีแพ็กเกจต่างๆให้ทุกท่านได้เลือกนะครับ ท่านชอบแพ็กเกจไหนท่านก็เลือกเอาเลยนะครับ แพ็กเกจของเรามีอยู่สามแพ็กเกจหลักๆก็คือแพ็กเกจละหนึ่งร้อยนะครับ จะมีอยู่ทั้งหมด หนึ่งหมื่น หน่วยนะครับ ที่พวกเราจะร่วมลุ้นกันนะครับ แล้วก็แพ็กเกจที่สอง แพ็กเกจห้าร้อยนะครับ จะอยู่แค่ ห้าพัน หน่วยที่พวกเราจะร่วมลุ้นกัน ส่วนแพ็กเกจสุดท้ายนะครับ เป็นแพ็กเกจ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ท่านที่ร่วมลุ้นโครงการช็อป ร่วมลุ้นโครงการแบรนด์นะครับ แต่ละกองแต่ละแพ็กเกจนะครับ เมื่อครบตามกำหนดแล้วนะครับ ทาง เอ ไอ หรือว่าระบบของเราก็จะนะเรียกว่าสุ่มจับแจกนะครับ แต่ละท่านนะมาดูวิธีการสั่งซื้อเลยนะครับ เมื่อทุกท่านเห็นหรือว่าทุกท่านเลือกแล้วนะครับ ให้ทุกท่านคลิกตัวนี้นะครับ จะมีปุ่มอยู่ด้านล่าง นะครับ อยู่ด้านล่างนี้นะจะเป็นปุ่มที่คลิกซื้อบัตรนะครับ ส่วนเรามาดูคนที่เขาซื้อไปแล้วมีเท่าไหร่ เราก็มาดูเปอร์เซ็นต์ได้ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดบัตรใกล้เต็มแล้ว รางวัลของเราก็จะออก หรือว่าตอนนี้เราก็ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ กันคนละนิดคนละหน่อยนะ เพื่อที่จะให้เรียกว่ากองนี้เต็มนะ เอาเป็นกอง หนึ่งร้อย หนึ่งหมื่น หน่วยแล้วกันนะครับ เราก็คลิกซื้อนะที่ตรงนะเรียกว่าเมนูบัตรเลยนะครับ เมื่อทุกท่านนะครับเข้ามาเรียกว่าคลิกซื้อนะที่เมนูรวมพลังสร้างร้านค้าแล้วนะครับ มันก็จะมีวัน แล้วก็เวลานับถอยหลังนะครับ ทุกท่านต้องสมัครแล้วก็ล็อกอินก่อนนะครับ ก่อนที่จะมาเจอหน้านี้นะแล้วก็ถ้าเกิดใครที่ยังไม่สมัครหรือว่ายังไม่เข้าระบบนะครับ ระบบก็จะพาทุกท่านนะครับ เรียกว่าเข้าระบบก่อนนะครับ หรือว่าไปสมัครก่อนนั่นเองนะครับ เราก็จะเข้าระบบเนาะท่านไหนที่มีรหัสอยู่แล้วนะครับ ก็สามารถกรอกเข้าไปได้เลย หรือว่าท่านไหนที่ยังไม่มีรหัสนะครับ ก็สามารถนะเรียกว่าสมัครผ่านลิงก์ของผู้นำของท่านได้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าระบบดูเนาะ นารวยนะครับ อันนี้เป็นระบบเทสนะครับ ให้ทุกท่านได้ดู เมื่อทุกท่านสมัครสมาชิกแล้วก็เข้าระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาที่ปุ่ม นะคลิกซื้อบัตรตรงนี้ได้เลยนะครับ เมื่อพวกเรานะครับกดคลิกเข้าไปที่ปุ่มซื้อบัตรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมาที่หน้าตาแบบนี้นะครับ รวมพลัง สร้างร้านค้านะครับ ก็จะมีวันนับถอยหลังเนาะ นะครับ เรามาตรวจสอบในเรื่องของบัตรคงเหลือได้นะครับ ว่าเหลือกี่ใบแล้วก็ราคาเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ยอดเงินคงเหลือของเราเท่าไหร่นะครับ เราต้องสังเกตตรงนี้ ถ้าเกิดยอดเงินคงเหลือในบัตรของเรานะครับ ยังไม่ครบ หนึ่งร้อยเราต้องเติมเข้าไปก่อนนะครับ จึงจะสามารถสั่งซื้อบัตรลุ้นรางวัลของเราได้นะครับ การที่เราจะเติมเงินเติมยังไงนะครับ คลิปนี้ก็มาดูกันได้เลย ให้ทุกท่านไปที่ขีดสามขีดด้านบนนะครับ จะมีให้เห็นอยู่ด้านบนขวามือมุมนะครับ แล้วทุกท่านนะครับก็มาที่หน้าแดชบอร์ดก่อน นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าหลักนะครับ เราต้องมาที่หน้าแดชบอร์ดนะครับ ตรงนี้ เพื่อที่จะเรียกว่ามาดูลิงก์ของเรามาเติมยอด balance ของเราตรงนี้ นะครับ เวลาที่ท่านรับรางวัลต่างๆก็อยู่ตรงนี้ ฝากเงินเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นโชว์ตรงนี้ เราอยากจะถอนเงินนะครับ เราก็สามารถที่จะกดถอนเงินตรงนี้ได้เลย นะครับ เราก็ไปที่ขีดสามขีดอีกเช่นเคยนะครับมุมขวามือ แล้วก็มาที่เมนูเติมเงินนะครับ เมนูเติมเงินตรงนี้ นะครับ ให้ทุกท่านนะครับ กดติ๊กไปที่เมนูเติมเงินแล้ว มันจะมีปุ่มนะกดเติมตรงนี้ให้ทุกท่านกดเติมได้เลย เมื่อทุกท่านเติมแล้วนะครับ มันก็จะมีปุ่ม ให้พวกเราได้เห็นว่าประวัติเติมเงินเติมยังไง หรือว่าท่านเติมไปแล้วกี่บาทนะฮะท่านก็สามารถมาตรวจสอบย้อนหลังตรงนี้ได้ นะครับ ส่วนปุ่มเติมเงินนะครับ เราก็กดติ๊กเข้ามาเลยนะง่ายๆเลยครับ ก็แค่เราเลือกสกุลเงินว่าเราจะเติมเป็น อีพิน นะฮะหรือว่าเติมเป็นเงินบาท หรือว่าเงินไทยนะครับ ถ้าเกิดพวกเราเติม อีพิน เราก็กดปุ่มด้านล่าง ถ้าเกิดพวกเราเติมเป็นเงินสด เราก็กดปุ่มนะครับตรงเงินสดได้เลยนะถ้าเกิดพวกเรากดเติม อีพิน นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกเป็นสกุลเงิน อีพิน แล้วก็กรอกจำนวน เมนูข้างล่างหรือว่าช่องข้างล่างนะครับ นะให้ทุกท่านกรอกจำนวนลงไปเลยว่าท่านเลือกเท่าไหร่เนาะสมมุติว่าผมเลือก หนึ่งพัน นะครับ เราก็จะมีในเรื่องของรายละเอียดหรือว่าข้อมูลให้ดูข้างล่างว่าค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ท่านจะได้รับยอดเท่าไหร่ นะครับ ค่าธรรมเนียมของเราตอนนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นโปรโมชั่นยกเว้นในเรื่องของค่าธรรมเนียมฝากนะครับ แล้วก็เรท ในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้หนึ่ง อีพิน เท่ากับหนึ่งบาทอยู่นะครับ ทุกท่านก็สามารถฝากเงินหรือว่าเติมเงินเข้าไปในระบบได้เลย นะครับ เมื่อทุกท่านฝากเงินหรือว่าเติมเงินเข้ามาในระบบแล้ว นะครับ ระบบก็จะจดจำแล้วก็จะบอกท่านว่าให้รออ่าให้รอหรือว่าให้ตรวจสอบในส่วนของกระเป๋า นะตรวจสอบกระเป๋าต่างๆเนี่ยให้ครบ แล้วท่านนะครับก็สามารถ Copy เอาเลขตรงนี้ หรือว่าเรามีโทรศัพท์สองเครื่อง ให้สแกนนะฮะ คิว อาร์ code เลขกระเป๋าตรงนี้ได้เลย ส่วนวิธีการโอน อีพิน นะครับ ทุกท่านก็สามารถไปดูคลิปการโอน อีพิน ไปมานะของ MetaMask ได้เลยนะครับ ผมจะยกตัวอย่างนะครับว่าเวลาคัดลอกเราจะคัดลอกกันยังไง ให้ทุกท่านกดแช่หรือว่ากดค้างให้มันเกิดปุ่มตรงนี้ขึ้นมา แล้วก็กดคัดลอกได้เลย มันก็จะเข้าไปอยู่ในโทรศัพท์ ทีนี้เราก็ออกจากแอปตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปเข้าสู่นะครับ MetaMask เพื่อที่จะโอนใน e-wallet หรือว่าโอนในส่วนของ อีพิน ของเรานี่เข้ามานะครับ เพื่อที่จะทำการเรียกว่าแนบสลิปตรงนี้นะครับ ค่อยกลับมาแนบสลิปตรงนี้ ถ้าเกิดทุกท่านแนบสลิปแล้วนะครับ ท่านก็สามารถที่จะ เรียกว่าเอาสลิปต่างๆไปแนบตรงนั้นได้เลย ไม่ว่าจะเป็นการโอนเงินหรือว่านะครับเติมในส่วนของ อีพิน เข้ามา ท่านก็สามารถที่เอามาแนบเห็นไหมครับ ไฟล์ของเราก็จะเป็นไฟล์นามสกุล เจ พี จี หรือว่านะครับนามสกุล พี เอ็น จี อะไรต่างๆที่อยู่ข้างล่างนี้ เราก็สามารถที่จะแนบเข้ามา ในระบบได้ เมื่อทุกท่านนะครับชำระเงินหรือว่าโอนเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็กด Pay Now ได้เลย นะเมื่อทุกท่านกด Pay Now นะครับ ระบบของเราก็จะถูกบันทึกเห็นไหมครับ พอถูกบันทึกปุ๊บระบบของเรานะครับ ก็จะส่งเรื่องไปทางแอดมินหลังบ้าน พอแอดมินหลังบ้านนะครับเขาตรวจสอบแล้วนะครับ เขาก็จะอนุมัติแล้วยอดเติมเงินหรือว่ายอด balance ของท่านนะครับ มันก็จะมาอยู่ที่หน้า dashboard ตรงนี้เห็นไหมครับ จากศูนย์มันก็จะกลายเป็น หนึ่งพัน นะครับ เมื่อทางแอดมินอนุมัติแล้วนะครับ ยอดก็จะเข้ามาในระบบ นะตรง balance ของเราให้ทุกท่านนะครับ กด refresh ตรงนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวเงินของเราก็จะเข้ามานะครับ การฝากเงินของเรานะครับ ก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตามเมนูต่างๆ เราก็ไปทำการสั่งซื้อ แพ็กเกจต่างๆ ในระบบได้เลย วิธีการสั่งซื้อของเรานะครับ ก็เช่นเคยมาที่ขีดสามขีดนะแล้วเราก็ไปที่นะครับเมนู รางวัลคูปองตรงนี้นะครับ แล้วทุกท่านก็เข้าเมนูที่ นะเลือกแพ็กเกจได้เลย เมื่อพวกเราเลือกแพ็กเกจนะครับ ต่างๆได้แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกในส่วนของตัวเลขได้นะครับ เรามาคลิกที่เดิมครับ คลิกสั่งซื้อบัตร นะทุกท่านก็เข้านะคลิกสั่งซื้อบัตรแค่เพียงครั้งแรก หรือว่าเติมเงินแค่เพียงครั้งแรก ครั้งต่อไปท่านก็สามารถที่จะคลิกสั่งซื้อบัตรได้เลย เพราะว่าเรามียอดเงินคงเหลือใน balance เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะครับ ท่านก็สามารถสร้างบัตรนะครับ เมื่อทุกท่านชื่นชอบตัวเลขนี้แล้ว ก็สามารถนะครับกดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยนะครับ ที่เมนูด้านล่างเนาะ นะเมื่อพวกเรากดสั่งซื้อแล้วนะครับเขาก็จะถามว่าเรายืนยันที่จะสั่งซื้อหรือเปล่า เราก็ตอบตกลงเลยนะครับ หรือว่าใช่เลยนะแค่นี้ก็เป็นการนะสั่งซื้อบัตรคูปองลุ้นช็อปของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หรือว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ส่วนยอดเงินคงเหลือนะครับเขาก็จะหักออกอัตโนมัตินะครับ แล้วเราจะไปดูบัตรที่พวกเราซื้อได้ยังไงนะครับ มาเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะจะมีเมนูนะครับบัตรลุ้นรางวัลช็อปอยู่ข้างล่างนี้นะครับ ให้ท่านติ๊กไปถึงทีนะครับ มันจะมี เรียกว่า หมายเลขบัตรให้ท่านได้เห็นเนาะแล้วก็ลำดับที่ที่ท่านซื้อนะครับ แล้วก็เฟสไหนที่เราซื้ออยู่ตอนนี้นะครับ แล้วผลลัพธ์ตอนนี้กำลังรอ ออกรางวัลอยู่นะครับ ก็ยังไม่ได้ประกาศผล เราก็สามารถที่จะมาดูบัตรลุ้นรางวัลย้อนหลังแบบนี้ได้นะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีไปกับนะครับแอปพลิเคชันของเรานะแอปพลิเคชันเปลี่ยนโลกนะครับแอปพลิเคชันใช้เงินแค่หลักร้อยนะครับ แต่สามารถสร้างเงินหลักแสนได้ภายในระยะเวลาสั้นๆนะครับ พวกเราจะเรียกว่าทำช็อปหรือว่าสร้างช็อปให้ครบ หนึ่งพัน ช็อปให้เร็วที่สุด เพื่อที่พี่น้องของเราจะได้มีที่ขายของนะครับ ตอนนี้เราก็มารวมพลังกันช่วยเหลือแต่ละจังหวัดเพื่อที่จะให้จังหวัดเติบโต แล้วก็มีช็อปมีร้านค้า เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
ตื่นรู้คู่งานเจริญมุ่งเดินตามรอยพ่อหลวง